สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มาชวนทำเมนูขนมหวานทานเองกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูบวดกะทิสาเกค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่หาทานได้ยากนะคะ แต่ถ้าได้ทานแล้วรับรองว่าจะติดใจค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำเกลือสำหรับแช่เนื้อสาเกกันก่อนนะคะ ก็ใช้น้ำประมาณลิตรครึ่งค่ะ แล้วก็เกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมปอกสาเกกันเลยค่ะ ตัวสาเกเองนี้เขาก็จะมีทั้งหมด 2,000 นะคะ คือพันเนื้อข้าวเหนียวกับพันเนื้อข้าวเจ้าค่ะ ในคลิปนี้เราใช้เป็นพันข้าวเหนียวนะคะ เนื้อเขาก็จะออกหนึบๆแล้วก็ปุยๆค่ะ แต่ก็สามารถใช้ได้ทั้ง 2,000 เลยนะคะ ทั้งข้าวเหนียวและก็ข้าวเจ้าค่ะ อยู่ที่ว่าใครจะชอบเนื้อสัมผัสแบบไหนนะคะ เราก็ปอกเปลือกเหมือนปอกผลไม้ธรรมดาเลยค่ะ แต่ว่าตัวสาเกของเราจะมียางนะคะ แนะนำให้ใส่ถุงมือค่ะ จะได้ไม่เหนียวเหนอะติดมือนะคะ หรือถ้าใครไม่มีจริงๆก็ค่อยไปล้างทีหลังเอาก็ได้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็รีบนำไปแช่น้ำเกลือเลยนะคะ ตัวเนื้อสาเกของเราจะได้ไม่ดำค่ะ ก็ลูบๆถูๆให้ผิวเขาโดนน้ำเกลือให้ทั่วค่ะ เดี๋ยวเราจะปอกให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ต่อมาก็มาเตรียมน้ำปูนใสนะคะ ก็ใช้ปูนแดงหรือปูนขาวก็ได้ค่ะ ผสมน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็กวนให้เขาเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้เขาตกตะกอนนะคะ จากนี้เราก็จะเทเอาเฉพาะส่วนใสมาใช้ค่ะ เมื่อน้ำปูนใสพร้อมแล้วนะคะ เราก็มาหั่นตัวเนื้อสาเกกันเลยค่ะ เราก็จะนำมาผ่าเอาแกนตรงกลางออกนะคะ ชิ้นที่ยังไม่หั่นก็แช่น้ำเกลือรอไว้ก่อนค่ะ แกนตรงกลางแบบนี้นะคะ ทานไม่ได้นะคะ ก็เอาออกเลยค่ะ ได้แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่น้ำปูนใสที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราก็จะแช่น้ำปูนใสไว้ประมาณ 15 นาทีพอนะคะ เวลานำไปบวดจะได้ไม่เละค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดสักหนึ่งน้ำนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะนำไปบวดกันค่ะ ค่ะ เราก็ใช้หัวกะทิในส่วนแรกนะคะ ทั้งหมด 500 กรัมค่ะ ในคลิปนี้เราก็ใช้เป็นหัวกะทิสำเร็จรูปอีกเช่นเคยนะคะ ตามด้วยน้ำสะอาดจำนวน 650 กรัมค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะจำนวน 100 กรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว 185 กรัม แล้วก็เกลือป่น 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ ก็ใช้ไฟกลางนะคะ คนให้น้ำตาลแล้วก็เกลือทั้งหมดละลายค่ะ ค่ะเมื่อละลายหมดแล้วนะคะ จากนี้ก็ใส่เนื้อสาเกที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อสาเกทั้งหมด 2 ลูกนะคะ เราก็จะบวดด้วยไฟกลางนะคะ จนเนื้อสาเกของเราสุกดีค่ะ ระยะเวลาก็ประมาณ 20 นาทีนะคะ สำหรับวิธีสังเกตว่าเนื้อสาเกของเราสุกแล้วหรือยังนะคะ ให้ดูที่สีค่ะ สีเขาก็จะออกสีเหลืองเข้มแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจก็สามารถใช้ช้อนตักดูแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะจะเห็นความปุยความฟูของเนื้อสาเกนะคะ ค่ะพอได้แล้วจากนี้เราก็จะราดหัวกะทิส่วนที่ 2 ลงไปนะคะจำนวน 150 กรัมค่ะ ก็คนเบาๆให้น้ำกะทิเข้ากันนะคะ จากนี้เราก็จะตั้งไฟทิ้งไว้จนกะทิเริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ก็เอาแค่เดือดปุดๆแค่นี้ก็พอนะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อสาเกของเราก็ยังเป็นชิ้นสวยงามนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ บวดสาเกของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทานเนื้อสาเกนะคะ เนื้อสาเกเขาก็จะออกมันๆหนึบๆคล้ายๆกับเผือกนะคะ แต่เขาจะมีเส้นใยมีความฟูที่พิเศษกว่าค่ะ ซึ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยทานนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมหามาลองทำทานกันดูค่ะ แนะนำเลยนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ